วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับทุกคน
อีก300เมตรเลี้ยวขวา
ตอนนี้น้อง GPS ผมนะฮะพาผมมาทาง คือทางอ่ะมันวิ่งได้2เลนอ่ะแต่แท้จริงนะวิ่งได้แค่เลนเดียว คือมันเขาตากข้าวกันนะตากข้าวตลอดทั้งทางเลยอ่ะ
อืม
คือก็มันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวใช่ไหมคุณแซม
ใช่ครับ
นะมันก็เป็นวิถีของชาวบ้านนะ
ใช่
ที่จะมาตากข้าวตามต่างจังหวัดแบบนี้นะมันก็เป็นเรื่องปกติหาข้าวกินใช่ไหม
เอาไหมเอาไหมหมวกใส่ไหม
ผมไม่เอาครับผมไม่ได้อยู่กลางแดดครับ
เนอะ
จะเอาหมวกไปให้ผมกลางแดดอีกแล้วเนี่ยฮะทุกคน
เลี้ยวขวา
ตลอดข้างทาง
ดีนะไม่ค่อยมีรถ
แบบ ติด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 เลยนะฮะทุกคนเนี่ย นะฮะ นะ รถมันก็จะสวนกันอย่างเงี้ย
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
เนี่ย เนี่ยก็เป็นวิธีของชาวบ้านนะเขาตากข้าวไว้ทำไมเอาไปขายหรือไปกิน
เอาไปกินที
ทำไมต้องตากด้วย
ไปเพราะว่า มันจะได้แห้ง
อ๋อ
มันจะได้แห้งมันจะได้กินจริงทั้งปีถ้าไม่ตากมันจะขึ้นราพอทีนี้เราเอาไปสีข้าวใช่ไหม
อ๋อ เออ
มันก็จะเป็นข้าวที่แบบ
ไม่อร่อยเหรอ
มันไม่อร่อยเลยมันเสียเลยล่ะ มันเสียเลยเป็นขึ้นรามันก็จะเป็นข้าวแบบเน่ามันจะเน่าครับ
อ๋อ อ๋อต้องตากก่อน
ครับต้องตากให้แห้งสนิทเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นนาที่แบบมีน้ำไม่เยอะรถเกี่ยวข้าวลงไม่ได้เขาก็ ขนขึ้นมา
อืม
เสร็จลานข้าว
อืม
ขึ้นมาให้มันแห้งตากก่อนตากแดดให้มันแห้งก่อน
อืม
แล้วก็เอารถสีไปสี
อืม
แต่นั้นจะเร็วนะเพราะว่า เอาถุงไปกรอก
ใช่ คือมันตลอดข้างทางเลยอะแต่ว่าผมว่า
โอ้เดี๋ยว
ผมจะถ่ายคลิปดีไหมเนาะ
8 กิโล
อีกกี่กิโล
8 กิโลครับ
8 กิโลถึง บ้าน วัด ตรงน้อยเหรอ
ตรงไหม
ตรงน้อย นะ คือ GPS เนี่ยพาลัดมาแบบใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอย่างเดียวเลย ข้าวที่เขาตักคือข้าวอะไรข้าวนะ
รถบัสจะนานจะถึงอยู่นะพี่วันนี้เพราะมันทางมันวิ่งลาก
เหรอผมว่าเขาคงมาทางหลักหรอมั้ง
ก็ทางนี้แหละ ทางเดียวนี่แหละ
เหรอ
ครับ
มันไม่มีทางแบบ4 เลน8 เลนเหรอ
มันไม่มีแล้วมันไปตามต่างจังหวัด
เข้าเหรอ
ถ้าเป็นทางหลัก
เดี๋ยวไอ้ที่เราขับมานี่มันก็ลำบากแล้วนะ
GPS อ่ะไปแล้วนะ
ไอ้ที่เราขับมานี่มันลำบากแล้วนะ
รถบัสเข้าซอกแซกอ่ะ
เออ
คนขับอะยังลำบากเลยอ่ะ
เครียดเลยนะ
เครียดเลยนะคนขับ
ขนาดเรานั่งรถเก๋งมาเรายังเครียดเลย ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็เจอพ่อการชัยอ้าว
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
มันก็ต้องใช่แหละพ่อการชัยยังมาเลย บ้านน้องขี้เหล็ก นี่อ่ะ ไอ้ข้าวที่เขาตากคือข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียวก็ใช่ข้าวเจ้าก็ใช่พี่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วตอนเนี้ย
กินข้าวไหม
กินสิ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่มี ตอนนี้อยากกินข้าวมากเลยถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปดูแถว เอากล้วยทอดก็ได้
กินกล้วยทอดก่อนไหมพี่
เออกินกล้วยทอด
อ่ะ
เอากล้วยทอดสุดยังครับ ยังไป
ยัง
บุญมีแต่กำบัง เป็นวันอะไรของฉัน
ก็อยากกินอยู่ จะทอดอ๋อก็เพิ่งจะทอดมันจะช่วงเช้าเองเนาะ
จะล้อก็ไม่ใช่เรื่องละ อ่ะจะถนนโล่งละ
จะถึงอะไรพี่6 กิโลโอ้โห
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
อดเหรอ
เจ็ดขี้
อีก150 เมตรเลี้ยวขวา
ทำไมไม่เลี้ยววะ
เอาละคุณแซม
ลืมลูกยี่
อันนี้ก็ตากข้าว
เนี่ย
ทุกพื้นที่ที่มีลานปูน ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตากข้าวในช่วงนี้นี่โดยเฉพาะโรงเรียนนะก็ตากข้าว ก็มีอะไรก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะ
อีก 100 เมตรเลี้ยวขวา
บ้านโรงเรียนวัดนะมีพื้นที่ยังไงกว้างๆยังไงก็ตากข้าวไว้ก่อน อ่ะยังไงต่อ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้าย ใช่เหรอ เนี่ย ผมขับมาแบบนี้ผมก็งงนะ ว่า GPS พามาอะไรนะ
ขับต่อไปอีก6 กิโลเมตร
คันเล็กนี่
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกับข้าวเล็ก
หน้านี้นี่แบบนี่ละหน้านี่ละมันมวนอ่ะ
อืม
เกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นแล้ว หน้าเป็นหน้าที่ฉลองของชาวนาเลย
ปกติทำนาป่ะที่บ้าน
ทำพี่
กี่ไร่
ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ส่วนมากทำอ้อย
อะไรปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยพี่ ปลูกอ้อยทำนา
หลายไร่ปะ
นาก็ทำให้พอกินเลย
อ๋อทำไว้กินเฉยๆ มันแบบนี้นี่เอง
ข้างหลังมาแม่แกก็ไม่ได้ทำแกแก่แล้วพ่อ
ให้
เลี้ยงหลานพ่อขับรถส่งเด็กนักเรียนของผม
ให้คนอื่นเขาทำ
ใช่ให้เขาเช่าทำแล้วก็แบ่งกันอย่างเงี้ยประมาณนี้
แบ่งข้าว
แบ่งข้าว
ปีนึงก็กินไม่เยอะหรอก ลูกชายก็มาเป็นหมอลำ เนี่ยคนดู
นี่ประมาณนี้
อ๋อ นะครับอ๋อ บางคนก็ทำเสร็จปุ๊บเขาก็ขายเลยไหมหรือว่าไปขาย
บางคนได้นาเยอะเขาก็ขายแต่มันไม่ได้ราคาหรอกพี่ข้าวประเทศไทย
อืม อืม
แต่เวลาเราไปซื้อแล้วมันแพง
แพงด้วย
แพงมากนะแยก คนที่รวยก็คือคนที่
เป็นคนที่ขาย
สีข้าวมาขายตามร้านบ้านน่ะตามตลาดอ่ะเห็นไหมกิโลละ 25 27 บาทอ่ะ
รับ อ๋อ อ๋อ
เราไปซื้อทีละโลตักใส่ถุงให้เราอ่ะ
อ๋อ
คนนั้นน่ะรวย บ้านสวยเลย
สู้กันต่อไป นะครับ
คนที่รับซื้อก็รวย
รวยเอาเหรอ
จริง คนจีน เจ้าของโรงสี โอ้โห
เอาใส่เกียร์ L เหรอ
โอ้โหแล้วมันจะมา
เดี๋ยว อย่าบอก L ตลอดทาง
ไม่เพิ่งจะใส่เมื่อกี้ว่าอยู่ทำไมมันไม่เปลี่ยนเกียร์ให้ผมจะดี โอ้ยถ้าเป็นระบาดมาทางนี้นะพี่มันไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก
ใช่หรอวะ ใช่ ทุกพื้นที่ต้องมีสาวน้อยจริงนะ
ดูทาง
แบบเหมือน ธุดงค์อ่ะเราธุดงค์มาเลยอ่ะพี่
เออ ว่ากันไป
ข้าวแก่นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าข้าวแก่แล้วนี่แบบนี้
โอเค
แบบนี้มันแห้งแล้วก็ตากแดด
เออแล้วเกี่ยว
ครับ
แล้วต้องตัดอะไรอีกไหม
เกี่ยวก็ต้องตากแดดตากแดดก่อนแล้วก็มามัด แล้วก็มาขึ้นลานที่แบบรถลงไปสีข้าวได้อ่ะ
อ๋อ ทำแบบนี้นี่เอง
เนี่ยมันเราตากเราก็เก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม แล้วเราก็เก็บ ไว้ในกองแล้วเวลานั้นเราเอารถคูโบต้าคันเล็กอ่ะ
ในกรง อ่า
รถไถคันเล็กอ่ะมาทยอย
อาบน้ำก่อนไหม
ปิดไฟแล้วเยอะ
อะไรของคุณแซมเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
อะไรของคุณเนี่ย
เมื่อกี้มันบอกผมเร็วหน่อยวะ
มุ่งหน้าทางเหนือ
ขวา
มันใช่ไหม
รถบัสมาทางนี้นะ
เบาๆก็ได้นะสงสารรถ
รถบัสมาทางนี้นะ
ไม่ต้องรีบ
มันก็สุดยอดนะพี่รถบัส
เดี๋ยวรถจะพังก่อน อ่ะคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ไม่มีอะไรฮะ
นี่ไง คนนี้
นี่
กรอกข้าวคนเดียวเหนื่อยแล้วนะพักอะไรเขาต้องว่าพี่เขาต้องมากรอกตอนเช้าเขาจะได้ไม่ต้องร้อนแดด ตอนเช้า
โอเคโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ